ถ้าเรื่องบ้านๆดูวุ่นวายขนาดนี้
ให้ Home Service บริการเพื่อคนรักบ้านจัดการให้ดีกว่าครับ
ผมอยากได้หน้าบานอันใหม่อะนะครับ มาแทนอันเก่า แล้วก็อยากจะได้ตู้แขวนอะนะครับ ที่เป็นลายเดียวกันมาสำหรับใส่ของเพิ่ม แต่ผมไม่ทราบว่าจะหาช่างที่ไหนด้วยนะครับ
ครับที่ Home Service มีบริการติดตั้งตู้แขวนบานซิงค์พร้อมกับรับประกันคุณภาพ หรือจะใช้บริการ ทรี ดี เพื่อ Mix and Match ให้เห็นภาพ และคำนวณงบประมาณจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจไงครับ อันนี้เป็นแบบเดิมก่อนติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งครับ อันนี้แบบที่สองนะครับ และอันนี้แบบสุดท้ายครับ
อืม ผมว่าแบบนี้แหละครับ
งบประมาณ รวมค่าติดตั้งประมาณเท่านี้ครับ
โอ้โห ดีจริงๆเลยนะครับ ได้เห็นภาพแล้วก็ราคาจริงก่อนติดตั้งด้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ
ครับ แน่นอนครับผม ถ้าได้แบบที่ถูกใจแล้วเดี๋ยวเรานัดวางติดตั้งกันได้เลยครับ
บริเวณนี้แหละครับ ที่ผมอยากจะติดตั้งตู้แขวนเอาไว้สำหรับใส่ของเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเราติดบริเวณนี้จะทำให้บังหน้าต่างห้องน้ำไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ
ไม่เป็นปัญหาแล้วครับ เพราะยังไงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เปิดอยู่แล้ว
ส่วนบานซิงค์อันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนของเก่าออกแล้วติดอันใหม่ให้นะครับ
ถ้างั้นดีเลยครับ ผมว่ารีบทำกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
ตำแหน่งที่จะติดคือตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวครับ ผมขอขยับขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
นั่นแหละครับ
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
หลังจากวัดได้ระดับที่เหมาะสม และเป็นที่พอใจของเจ้าของบ้านแล้ว ทีมช่างจึงจะติดตั้งโดยใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานครับ
คุณอนุสามารถตรวจสอบความแข็งแรงทนทานได้เลยนะครับ
หลังจากทำการติดตั้งตู้แขวนและเปลี่ยนบานซิงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Home Service จะทำการตรวจสอบคุณภาพ ก่อนทำการส่งมอบงานครับ
โอ้โห ดูแข็งแรงมากเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย แบบก็เข้ากันด้วยนะครับ ผมได้พื้นที่เก็บของอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วครับ และก็สวยด้วย งานก็เรียบร้อย ไม่ยุ่งยาก แถมยังรับประกันงานติดตั้งอีกด้วย ที่นี่ที่เดียวครับ ไม่บอกต่อไม่ได้ละ Home Service
ควรเลือกตู้แขวนและบานซิงค์ที่ทำจากวัสดุทนทาน ไม่ดูดซับกลิ่นและความชื้น ตลอดจนทำความสะอาดง่ายครับ ปรึกษา Home Service เรื่องบ้านๆ by HomePro ครับ
ติดต่อ call center ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หกพัน ครับ